มันก็จะหมดปัญหาเกี่ยวกับความเกิดความตายไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายไม่มีใครเจ็บไม่มีใครไข้ เท่าตัวกูออกไปเสีย ไม่ไม่แพ้ไม่ชนะเพราะไม่รบกับใครนี่มันไม่มีตัวกูสำหรับจะรบหรือ ทำสงครามกับใครมันเลยไม่มีแพ้ไม่มีชนะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำสงครามนี่มันไม่ได้มีการรบนี่ นั่นมันสบาย ผู้ชนะก็ถูกจองเวรถูกอาฆาตผู้แพ้ก็นอนเป็นทุกข์ ชยังเวรังปัสสวติทุกขังเสติปราชิโต ไม่ไหวทั้งแพ้และทั้งชนะ ทั้งผู้ชนะก็ถูกเขารุมจองเวรผู้แพ้มันนอนเป็นทุกข์ มันฉันอยู่เหนือแพ้เหนือชนะอยู่เหนือการแพ้อยู่เหนือการชนะ เพราะว่าโยนตัวกูทิ้งออกไปเสียแล้ว ทำอะไรก็ไม่เหนื่อยถ้าไม่มีตัวกู ถ้ามีตัวกูแล้วมันเหนื่อยล่วงหน้ามันขี้เกียจล่วงหน้ามันเหนื่อยล่วงหน้า ถ้าไม่มีตัวกูมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยจนไม่มีแรงจะทำมันก็นอน นอนโดยไม่ต้องรู้สึกเหนื่อย ถ้าไม่มีตัวกูมันจะไม่มีเหนื่อย มันจะสนุกไปในการทำงาน ที่อาตมาแนะว่าทำงานให้สนุกเป็นสุขตลอดเวลาทำงานนี่ก็หมายความเอาตัวกูออกไปเสีย และการงานนั่นก็จะสนุก แม้จะทำงานโกยเลนโกยขี้หมาทำได้ มันก็สนุกได้ มันไม่มีตัวกูที่จะมารังเกียจเดียดฉันอะไร ไม่เกิดไม่ตายไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เวียนว่าย พูดอย่างสำนวนโบราณก็ว่าฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึง ฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึงมะพร้าวนาลิเก หมายความไม่มีอะไรมาทำให้ รำคาญ ให้หวั่นไหวให้เดือดร้อน ความหมายมันลึกละเอียด ละเอียดประณีตฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึง ไม่รู้สึกว่ากู เป็นอะไรกูทำอะไรมันก็ไม่เหนื่อยทั้งวันกูไม่ได้ทำอะไร คืออย่าไปหมายมั่นว่าตัวกูทำอะไร สติปัญญาทำไปตามหน้าที่ตามที่ควรทำทำให้มันสนุกทำให้มันสนุก อย่างนี้เรียกว่าไม่เหนื่อย ไม่มีศาสตราวุธใดๆมาทำอันตรายได้เพราะมันไม่มีตัวกู ให้ทำอันตราย ไม่มีปืนชนิดไหนมายิงไอ้ผู้ไม่มีตัวกูไม่มีดาบชนิดไหนมาฟันไอ้ผู้ไม่มีตัวกู ในที่สุดจะเรียกว่าไม่หิวเพราะมันไม่มีอะไรจะหิว อย่ามีตัวกูสิมันจะไม่มีอะไรจะหิว อาตมาพูดได้พูดแล้วก็ไม่หิวเดี๋ยวนี้ที่ไม่หิวนี่เพราะได้พูด ได้พูดหลายชั่วโมงแล้ว ถ้าไม่ได้พูดมันจะไปนั่งหิว นี่มันอิ่มด้วยการพูดอิ่มด้วยการพูดให้ท่านทั้งหลายฟังมันไม่หิว เพราะมันแหวกตัวกูไป ว่ายทางหนึ่ง ไม่ได้ทำหน้าที่ ที่ทนทรมานอะไร สนุกไปเสียอีก ทำงานให้สนุกพูดสนุกบรรยายสนุกชี้แจงสนุก นี่โฆษณาสินค้า ความไม่มีตัวกูความไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูเนี่ยมันได้ผลอย่างนี้ โฆษณาสินค้าของพระพุทธเจ้า ตามหน้าที่ของอาตมา ทีนี้สรุปให้มัน ชัด อีกทีว่าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งที่กล่าวมานั้นมันสรุปอยู่ ในคำว่าว่างว่างเพียงคำเดียว ไม่มีคำว่าวุ่นไม่มีคำว่าวุ่นวายมีแต่ว่างว่างว่าง คนเราไม่ชอบว่าง กลัว ไม่ชอบว่าว่างเวิ้งว่างว่างมันกลัว แต่เสร็จแล้วมันก็ชอบ ว่างโดยไม่ต้องทำอะไรขี้เกียจ มันเล่นตลกกันอยู่อย่างนี้ ลองว่าง ไม่มีตัวกูที่ทำอะไรอยู่ นี่เรียกว่าความว่าง ถ้าว่างอย่างนี้ว่างไปจนถึงที่สุดมันก็คือนิพพานนั่นแหละนิพพานคือความว่างอย่างยิ่ง เพราะไม่มีสังขาร คือไม่มีการปรุงแต่งไม่มีการปรุงแต่งเรียกว่าไม่มีสังขารไม่มีสังขารมันก็ว่าง เพราะมันไม่ยุ่งไม่วุ่นด้วยการปรุงแต่งมันก็เลยว่างว่างอย่างยิ่งก็คือนิพพาน ว่างเพราะอะไรบ้างก็ดูเอาเอง ที่ไปพูดที่พูดมาแล้วมันล้วนแต่แสดงให้ไปสรุปอยู่ที่ความว่าง ว่างเพราะเลิกอายุไม่มีอายุไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับอายุไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนที่จะไปไหนไม่มีตัวตนที่มาไหนไม่มีตัวตนที่อยู่ที่ไหน มันว่าง ถ้ามีตัวตนอยู่ที่ไหนมันก็มีตัวตนนั่นแหละเป็นเหตุให้ไม่ว่าง มีพระพุทธภาษิตว่าไอ้ภิกษุโง่นะมันจะพูดว่ากูจะจำพรรษาที่นี่ อิติพาโลวิหันยติอิทะวัสสังวสิตรามิอิติพาโลวิหันยติไอ้ภิกษุโง่ มันยึดมั่นถือมั่นว่ากูจะจำพรรษาที่นี่มันจะอยู่ที่นี่ นั่นน่ะคือมันมีตัวกู นี่เป็นพุทธภาษิตนะ ไอ้ภิกษุโง่มันจะกูจะอยู่จำพรรษาที่นี่ ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงวินัยพูดถึงธรรมะ แม้จะอยู่จำพรรษาที่ไหนก็อย่าหมายมั่นกันถึงขนาดนั้น มันไม่ไปไหนมันไม่มาไหนมันไม่อยู่ที่ไหน นั่นมันว่างว่าง ไอ้ความวุ่นนี่มันเพิ่งเกิดไอ้ความว่างนั่น เป็นของเก่าแก่นิรันดรนิรันดรว่างอยู่ตลอดเวลา ความวุ่นเกิดขึ้นมาเป็นพักๆมาแทรกแซง ไอ้ความวุ่นนี่ก็เหมือนกับผีหลอกพักๆไอ้ความว่างน่ะเป็นของจริงเป็นนิรันดรตลอดเวลา เป็นสิ่งที่จะ ทำทำได้เป็นสิ่งจะทำไม่ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่คนเขาแก้ตัวว่าทำไม่ได้ยากนักทำไม่ได้ทำจิตให้ว่างนี่ทำไม่ได้ แต่ที่แท้มันเป็นสิ่งที่ทำได้ถ้าสนใจจะทำสนใจจะศึกษาจะทำแล้วมันทำได้ ทำให้จิตว่างนี่มันทำได้นะ แต่แล้วมันก็ไม่สนใจจะทำมันก็เลยไม่ไม่มีไม่ไม่มีว่างไม่มีเวลาว่าง ที่ไหนก็ทำได้เมื่อไรก็ทำได้คอยเอาตัวกูออกลด ลดกำลังแห่งตัวกูระงับกำลังแห่งตัวกู ที่ไหนมันก็ว่างขึ้นมาที่นั้นทำได้แต่ไม่สนใจจะทำ ธรรมชาติแท้ๆมันก็ว่างอยู่แล้วอย่าไปโง่ทำให้มันวุ่นขึ้นมา จิตนี่ถ้าไม่ปรุงอารมณ์ไม่มีอารมณ์ปรุงแต่งจิตนี่มันก็ว่างก็มันตามธรรมชาตินะเป็นจิตประภัสสร โดยธรรมชาติมันว่างอยู่แล้วโลกก็ว่างจิตก็ว่างไอ้ธรรมชาติก็ว่าง โลกนี้ก็ว่างว่างจากอัตตาว่างจากอัตตนิยา แต่มันมีตัวกูบังเอาไว้เราพอใจตัวกูอันสวยงาม ก็ไม่เห็นในความว่าง ต่อเมื่อไม่มีตัวกูเลิกอายุเสียได้มันก็ว่างว่างว่างอย่างสบายบอกไม่ถูก อันแรกก็ว่างจากตัวกู คือว่างจากอัตตา อันที่สองก็ว่างจากของกูคือว่างจากอัตตนิยา ช่วยจำคำสองคำนี้ไว้เป็นคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสและยืนยันอย่างยิ่งและเราไม่ค่อยสนใจกัน คำว่าอัตตาตัวกูอัตตนิยาของกู อัตตนิยาทำตัวหนังสือมันแปลว่าเนื่องกันอยู่กับอัตตา อัตตนิยาคือสิ่งที่มันเนื่องอยู่กับอัตตา เมื่ออัตตาเป็นตัวกูอัตตนิยาก็คือของกูนะจึงพูดง่ายๆภาษาไทยๆว่า ตัวกูว่าของกู ว่างจากอัตตา อัตตาที่เป็นมายาที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกของอายตนะเกิดขึ้นอย่างผีหลอก ว่างเสียจากอัตตาเหล่านั้น ว่างจากอัตตาก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่ต้องเห็นแก่ตัว ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นใดๆว่าเป็นตัว ไม่มีอัตตวาทุปาทาน อะไรที่ผลักดันอยู่ในจิตใจนะผลักดันอยู่ข้างในจิตใจนะและผลักดันให้ปากมันพูดออกมาว่าตนหรือว่าของตน นั่นน่ะคืออัตตวาทุปาทาน ชื่อก็ยาวฟังก็ยากเข้าใจก็ยาก จะพูดให้ง่ายๆก็ว่ามันไม่ใช่เป็นเพียงคำพูด มันเป็นอุปาทานในจิตใจที่ผลักดันให้เกิดคำพูด อุปาทานนี่ไม่ใช่คำพูด เป็นความยึดมั่นถือมั่นที่ทำให้ปากพูดออกมาว่าตัวกูบ้างของกูบ้าง นี่คืออัตตวาทุปาทาน เป็นอุปาทานตัวเลวร้ายที่สุดในบรรดาอุปาทานทั้งสี่